เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ Vios ครับ Toyota Vios ปี 05 โฉมไฟหยักครับ สวยกิ๊บสีสันเงาฉ่ำไม่เคยแก้นะครับน้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนครบพร้อมใช้พร้อมเที่ยวพร้อมโอนครับ คุ้มๆเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสภาพดีเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายในแผงซื้อแผงคอนโซลตัดลายไม้เบาะกับแผงคอนโซลเป็นโทนสีครีมด้วยนะครับสวยหรู VIP ห้องเครื่องเดิมๆค่ะหน้าบางๆครับเครื่องเดิมๆไม่ได้ใส่ฝาครอบเครื่องเท่านั้นเอง ตรงนั้นเดิมๆครับ ไม่มีรอยชนหนักนะครับสีถลอกจะถึงเนื้อเหล็กเลยก็คือไม่มีซ่อมสีไม่มีชนหนักนั่นเอง แอร์เย็น ภาษีไม่ขาดเล่มครบ 59,000 บาทครับปี 05 เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ